สวัสดีครับ
อ่ะอยู่ไหนครับเนี่ยตอนเนี้ย
สวัสดีเขาใหญ่ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Welcome to Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สาม นะครับ
โอ้โห คุณเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นคนมาเที่ยวครับ
เหรอครับ คุณไม่ต้องเที่ยวเหรอ
อ๋อ ก็จะมากับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีนะครับสมาชิกที่เราก็เนี่ยครับ คนนี้ครับ
ใครครับ
ซิมขายผ้าอยู่สีลมนะครับ
ว้าว
อันนี้คือเก่งเก้าอี้ซิมนะคะ
เก้าอี้ซิมด้วยเรามีเก้าอี้มาส่วนตัวนะครับ
โอ้โห ทันสมัยมาก
คนนี้คนนี้ตั้มครับตั้ม
คนนี้เป็นใครอ่ะสองคนเนี้ย
สองคนนี้เป็นพนักงานบริษัทหรือเปล่า
หรือเปล่า
เออหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาชื่นชมกับโดเรมอนมากเขาเป็นแฟนคลับโดเรมอนตัวถึง
อ๋อ ดูการแต่งตัวเขาวันนี้ครับ ถือว่าหล่อมาก
แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแฟนกัน
เกาหลีนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยแล้วคนนี้เป็นใครทหารที่ไหนเนี่ย
อันนี้เป็นบริการนะครับบริการจ้างมา
เลยดีกว่า
ไม่ธรรมดาวะ
เติมผสมอะไรไม่โซดา
อ้าวผู้ชายคนนี้อะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องหรอกวันนี้ผมมาเพื่อหาสิ่งที่หายไปในชีวิต
โอ้โห
ต้องเจอวันนี้แหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ
คุณฟังเพลงเป็นเหรอเนี่ย
ไม่เป็นดิ มาเพื่อฟังเพลงครับวันนี้
เหรอครับ อ่ะ
มาร้องเหรอ
ไม่รู้อ่อนครับ ยังไงครับวันนี้ นี่ลุงมาเที่ยว นี่พ่อลูกอ่อนอีกคนหนึ่งยังไงครับคุณ อะไร
ไหล
อะไรครับ
สนุกดีครับ
เหรอครับ สนุกแล้วเหรอ
สนุกแล้วครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
สุดยอด แล้วคุณนะครับ เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยแล้ว
หน่วยเสบียงครับเหรอฮะ โอ้ยอากาศดีๆ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ หนาวมากเลยครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบ องศา เนี่ยมีวงดนตรีอยู่ข้างหน้าให้สำหรับผู้เข้างานได้พักผ่อน
บอกเลยว่าวันนี้เราอยู่แค่แค่เวทีนี้แหละ อ่าแล้วเราถ่ายพิธีกรรอง
เห็นเวทีด้านนี้ไหมครับ
ครับ
อ่าเวทีด้านนี้จะเป็นเวทีที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในส่วนข้างหน้าก่อนเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังกำลังแบบว่า รอคิวกันเพื่อจะไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลาในการรอคิวก็มีการแบบ warm up ข้างหน้าก่อน นี่เป็นการแสดงของ ลูลาครับหรือเปล่า
ใช่ใช่
ตกลงตกลงคุณพิธีกรรู้จักเขาจริงไหมครับ
ตอนนี้บรรยากาศคนก็มีประมาณ ห้าหมื่นคนได้ฮะ
มึงนับตอนไหนวะ
เดินนับเดินนับนิ้วมา
จำนวน
นี่คือวง Little Eye นะครับ
แต่ทะลุเป้า
บัตรฟรีบัตรฟรีพันห้าบัตรฟรีบัตรฟรีหมื่นห้า
คือ
ตกลงมึงจะพอหรือยังครับ
สมาชิกของวงแล้วเนี่ยแล้วก็
พอแล้วครับผม
มึงจะพอแล้วนะครับ
ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เออครับ
นี่คือสิงห์เหนือเสือใต้หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่พอไปเรื่อยๆครับ
พี่ตูนพี่ตูน
ไป
โฟกัสตลอดทางไปเรื่อย
ครับผมเยี่ยมครับ
เอ้ยทางนู้นเนี่ย
เย็นครับมัน
ตอนนี้เราเก็บภาพบรรยากาศ
ครับผม
บรรยากาศรอบนอก
บรรยากาศดีเสมอครับ
แต่สาวๆเลยนะ
พอเถอะครับ
วันนี้นะ